จริงๆก็เป็นหนังเรื่องที่เก้าของเราครับ
อ่า
แล้วก็ก็คุยกับ GDH ว่าอยากทำหนังที่มันแบบ มีปัญหาอะไรใหม่ๆอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเนื้อหาที่สามารถพูดคุยกับชาวโลกได้เลย
อ่
เออ
ไม่ใช่แค่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดมาเป็นพนักงานใหม่โปรดเอาไว้พิจารณา
า
อะไร นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเอามาจับมาเป็น
เป็นไอเดียของเรื่อง
ที่เลือกมานำเสนออะไรแบบเนี้ยค่ะ
แกนเรื่อง
จริงๆอย่างที่บอกคือพนักงานใหม่สำหรับเรามันมากกว่าคนทำงานในออฟฟิศนะมันอาจจะหมายของโลก
เออ
บริษัทแล้วกันบริษัทที่ชื่อว่าโลกแล้วกันผมพูดอย่างนี้เราก็ต้องแบบ ทำงานในฐานะ ลูกบ้างทำงานในฐานะน้องทำงานในฐานะ รู้สึกว่า เป็นคำถามเราว่าหมอคนยุคนี้ด้วยมั้งที่บางครั้งเราก็แบบเวลาเราเจอเรื่องยากๆในชีวิตบางทีเราก็แบบเอ๊ะเรากำลังทำอะไรอยู่นะเรามาทำอะไรกันที่นี่นะ
อืม
เราจะแก้ปัญหาหรือตอบคำถามบางคำถามที่มันตอบยากได้ยังไง ประมาณนี้ครับ
เต๋อหยิบเรื่องไหนเป็นสำคัญ
การเลือกเป็น
เน้นเรื่องไหนเป็นสำคัญไหมหรือว่าก็ชีวิตทั่วไปของพนักงาน
ผมผมคิดว่าจริงๆน่าจะจริงๆเหมือนจะโฟกัสที่ตัวละครชื่อเฟรนที่
อืม
ที่ที่เขาท้องหนึ่งเดือนและอย่างที่บอกคือที่เป็น เอช อาร์ ที่รับพนักงานเข้ามาบริษัทเหมือนกัน
ทำไมถึงเลือกเป็นมุมของ
มัน
เอช อาร์ ในการแบบว่านำเสนอในแบบบริษัทพนักงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมคิดว่ามันน่าจะมีความเปรียบเทียบกันนะหมายถึงว่าสมมุติเราจะมีลูกมันก็เหมือนพาพนักงานเข้ามาในโลกที่อย่างที่บอกคือเหมือนเป็นบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็ เอช อาร์ เองอ่ะเขา เหมือนต้องหาคนเข้ามาอยู่ในออฟฟิศเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเราเอาสองเรื่องนี้มาเปรียบเปรยกันนะว่าการที่จะพาคนนึงมาอยู่ที่แห่งหนึ่งนี่มันต้อง คำนึงถึงเรื่องหลายๆเรื่องเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ครับ
โปสเตอร์กับสิ่งที่เรานำเสนอไปจริงๆหลอกคนดูไหมคะพี่เต๋อ
โอ้โหไม่หลอกนี่
ไม่หลอกเนาะ
ไม่หลอกเลยอันนี้เหมือนที่ผมตอบใน
โอเค
press con เลยครับเรื่องนี้คือแบบ
ค่ะ
เหมือนออกกำลังกายครับเป็นคำถามที่ผมผมอย่างที่ผมบอกคือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถามคำถามเจอปัญหาในงาน
อ่า
ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องทำบางครั้งเราจะเกิดคำถามต่างๆว่า ทำไมเราถึงทำหรือทำไมเราถึงไม่ทำเนี่ย
เออ
หนังเรื่องนี้มันเลยเหมือนเหมือนเปิดพื้นที่ให้เราได้มีเวลาคิดเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าผมคิดว่าเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี้ยบางทีมันเหนื่อยจนไม่มีเวลาคิดแล้วนะ
อืม
แต่ปัญหามันยังอยู่นะ
อืม
แต่ว่าผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้หนังเรื่องนี้สมมติความยาวสองชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะเป็นเวลาที่ทำให้เราค่อยๆ คิดกับชีวิตตัวเองแล้ว บางครั้งเราอาจจะได้คำตอบไปตอบคำถามในชีวิตจริงของเรานั่นแหละ อีกทีนึง
คนที่เป็นพนักงานน่าจะอินใช่ไหมหมายความว่าแบบมันตรงชีวิตเขาเลยมันน่าจะแบบ
ผม ผมว่าตัวพนักงานเองก็น่าจะใกล้เคียงอยู่แล้วด้วยด้วยตัวอาชีพของตัวละครแต่ผมว่ามันกว้างกว่านั้นมากๆเลยครับอย่างที่ผมบอกคือผมว่าทุกคนเป็นพนักงานในบริษัท
อ่า
ของตัวเองอะอย่างที่ผมบอกว่าบางคนมีหน้าที่ ที่มากกว่าทำงานเนอะบางทีเราต้องรับผิดชอบที่บ้านเราต้องรับผิดชอบคนนั้นคนนี้เรามีเรื่องที่จำเป็นต้องทำแต่ไม่อยากทำมากมายเต็มไปหมด
และในมุมของ Gen Z นะคะพิมมาน่าจะเป็นตัวแทนของ
อืม
Gen Z สมัครงาน
อืม
ตั้งแต่แบบจบปริญญาตรีอะไรเงี้ยมันจะมุมในสะท้อนอะไรได้บ้างอะคะ
อืม ผมคิดว่าจริงๆ อันนี้ต้องไปดูในหนังด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นการ explore คนรุ่นใหม่ในอีกมุมหนึ่งแล้วกัน บางทีมันอาจเราอาจจะมีภาพจำว่ามันน่าจะประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าจริงๆคนรุ่นใหม่ที่สมัครงานมันมี มันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับ
มันยากไหมพี่เต๋อเพราะว่าด้วยความที่เราเป็น
มูด
Gen อื่นแล้วก็จะต้องทำความเข้าใจกับ
อืม
Gen Z ที่เขาอยากได้งานในยุคของเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ว่าเราจะแบบ
จริงๆ จริงๆผมผมชินมากๆเพราะผมเป็นเพราะเป็นผู้กำกับเนอะจริงๆนอกเหนือจากหนังสมมติเรา
เออ อ่า ไหมคะว่า Gen Z นี่เลือกงานเหมือนกันไหมคะ
ผม เท่าที่ผมเจอจริงๆเราเราเลือกกันหมดแล้วล่ะ <laughs> จริงๆผมเลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีไม่ใช่มันไม่ใช่ว่า Gen Z จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้จริงๆผมรู้สึกว่าลักษณะของคนรุ่นใหม่ละกันมันไม่ใช่ว่าจะต้องมีลักษณะนิสัยแบบนั้นแบบนี้แต่ว่า สำหรับผมคือลักษณะของคนรุ่นใหม่คือการที่ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองและเลือก เขาเลือกที่อยากจะเป็นในแบบที่เขาอยากเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่า
มันไม่ได้สะท้อนแค่ Gen Z ใช่ไหมเรา
ให้ตอบง่ายๆคงดราม่าแต่ถ้าให้ลึกกว่านั้นมันอาจจะเป็นดราม่าที่มีคำถามที่ ชวนคนดูตอบละกัน มันอาจจะอย่างที่ผมว่าฮะหนังมันอาจจะไม่ได้แบบชุบชับอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า มัน เหมือนให้ผู้คนสังเกตเรื่องราวในชีวิตประจำวันของของคนกลุ่มนี้
อืม
คล้ายๆเหมือนเรา ฟังชีวิตเพื่อน
อืม
เหมือนว่าสมมติเราเหมือนเพื่อนมาบ่นให้เราฟังในวันเสาร์เช้าวันเสาร์วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ได้อะไรมากมายจากการที่เพื่อนมาเล่าชีวิตธรรมดาของเขาให้ฟังนะครับมันเหมือนกับเราจะไม่ได้ไปตอบคำถามอะไรเพื่อนหรอกแต่ว่า สิ่งที่เพื่อนเล่ามันมันกลับมาถามมันทำให้เราถามตัวเองมากกว่าว่าสมมติถ้าเป็นเราเราจะทำแบบเขาไหมหรือว่าถ้าเพื่อนคิดไม่ออกเรื่องต่างๆในชีวิต คือบางทีเราพูดว่า ดูหนังแล้วตั้งคำถามบางทีอาจจะรู้สึกว่าเครียดหรือเปล่าแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า เริ่มตั้งคำถามกับ สิ่งที่อยู่รอบๆอ่ะ
คิดว่าเราถ่ายทอดมุมไหนบ้างแต่ละคนเลยละกันอ่ะพี่อะตอมก่อนก็ได้ตอมก่อน
เอาเอาตอมก่อน
ครับผมเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผมมาประกบมันมีอารมณ์มันมีความรู้สึกแล้วมันก็มีกฎเกณฑ์ที่เราต้องทำตามให้ได้ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันขัดกันครับ มันก็มันก็จะเป็นสิ่งที่สิ่งที่เราจะได้เห็นในในภาพยนตร์เรื่องนี้แหละที่ที่ที่เราก็ต้องมีความต่อสู้ในใจของเรา อะไรบางอย่างที่ที่บางครั้งเราก็ ไม่กล้าถามตัวเองตรงๆว่าเออตกลงมันมันมันดีแล้วหรอมันใช่แล้วหรอมันถูกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วย
น้ำใหม่ครับ
เออ
น้ำใหม่ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่น
ครับ ครับ
พอได้ประเดิมมันรู้สึกไงบ้าง
ก็จิจิ
ชอบไหมหรือมันมันง่ายเลย
ก็ไม่ไม่ไม่ง่ายครับไม่ง่ายแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นการค้นพบแล้วกันสำหรับผมเองอ่ะคือเราไม่เคยมีเราไม่เคยรู้ว่าเราเล่นได้หรือเปล่าแล้วกัน ผมอย่างมากที่สุดก็เล่น เอ็ม วี ตัวเองครับ ก็คือทำหน้าเศร้าๆร้องเพลงอะไรเงี้ยเออนึกออกไหมเออแต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นมันก็จะเป็น
อ่า
full scale ที่มันต้องมาแสดงภาพยนตร์เลยก็คือเป็นฟอร์มใหญ่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็เราเองก็ก็คือได้รับการเรียกว่า Make sure จากผู้กำกับครับว่าโอเค อันเนี้ยไปไปต่อได้พัฒนาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นการ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน linear เดียวกันกับตัวละครหรอกว่าเราคิดว่าเราจะมีครอบครัวหรืออะไร แต่ว่าเราในฐานะของ คนที่ทำงานอยู่ในระบบทุนนิยม เราตั้งคำถามกับหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่และการระบบที่เราอยู่ รวมถึงคนรุ่นใหม่ ซึ่งรวมถึงหมายถึงว่าเราจะ
ค่อนข้างหา หลายคนเหมือนกันที่มารับบทนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็ทำการ casting แล้วเราเจอเอิงเอย
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเขาสามารถ โฮตัวละครตัวนี้ได้อยู่ แล้ว จริงๆต้องดูในหนังตอบยากมากเลย เพราะว่าการแสดงเขาสำหรับผมค่อนข้างพิเศษ
อ่า
มันไม่ได้พูดเยอะแยะมากมาย แต่ว่า มันแสดงออกผ่านแบบการเคลื่อนไหวใบหน้าแววตาอะไรแบบนี้
อ่า
ประมาณนั้นครับ
อ่ะพิมมาล่ะคะ
ที่มาละค่ะเด็ก Gen Z
ค่ะเป็นเด็ก Gen Z
อ่า
เออ
<laughs> ค่ะ ก็เลยเป็นเด็กจบใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่วัยทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามีหลาย ๆ part หลาย ๆ มุม แล้วก็หลาย ๆ ตรรกะของตัวละครที่มันมันมันทำให้รู้สึกว่าเออเราก็คิดประมาณนี้รู้สึกว่า back background แล้วก็ธรรมชาติของตัวละครกับตัวมาเองมันก็ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยหนึ่งคนที่ได้แบบสะท้อนให้หลาย ๆ คนได้เห็นว่าโอเคแบบ เด็ก Gen Z ที่กำลังจะเข้าสู่ระบบทุนนิยม หรือว่ากำลังจะเป็นแบบ first jobber ในในปัจจุบันเขาเขาเจออะไรบ้าง เขาต้อง handle กับอะไรบ้าง แล้วเขาต้องจัดการกับมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
เราเชื่อว่าเป็นการแบบว่าสะท้อนมุมมองของเด็ก
การทำงานกับ
Gen Z แบบในความ realistic ความเป็นจริงไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะเพราะหนูหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วพอพอพี่มาแบบดูหนังพี่เต๋ออยู่แล้ว แล้วก็ได้ลองมาแบบทำงานกับพี่เต๋ออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าวิธีการทำงานมันค่อนข้างจริงและและรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้พยายามที่จะ สร้างโลกใบใหม่ขนาดนั้นมันคือการแบบมองโลกในความเป็นจริงเลยอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเออมันมันสนุกในการในการได้ทดลองในการได้กระโดดเข้าไปเป็นตัวละครค่ะ
การทำงานกับเต๋อเป็นไงบ้างเขาเป็นตำนานหลายเรื่องเลยนะ
<laughs> ใช่
พี่ถามเหมือนผมไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย
ในวงการหนัง
เหมือนแบบเอ๊ะ
<laughs> ค่ะ
เต็มที่ครับ
ค่ะจริงๆเหมือนที่พูดเลยค่ะว่าพิมมาอยากร่วมงานกับพี่เต๋อมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอพอได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เต๋อจริงๆคือพี่เต๋อเป็นผู้กำกับที่เก่งมากๆแล้วก็เขาภาพชัดค่ะแบบว่าเอ่อวิธีการทำงานเขาละเอียดและและมันทำให้ตัวหนูสามารถทำงานในฐานะนักแสดงได้ค่อนข้าง ราบรื่นแบบมากๆ เพราะว่ามันมันมันชัดเจนเรารู้ว่าเขาแบบอยากได้ประมาณไหน แล้วเขาก็สามารถอธิบายให้ตัวหนูได้ได้เข้าใจในในสิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยค่ะเลยรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ราบรื่นมากๆ แล้วก็ happy มากๆค่ะหวังว่าจะได้ร่วมงานอีกนะคะ
อ่า
งอยู่เป็นอยู่
มีมีมี
ของเอ่อคนสู้ชีวิตแบบว่าผู้นำครอบครัวอะไรอย่างนี้แล้วกันครับผมเพราะว่าในเรื่องก็คือจะเป็นสามีของตัวเฟรนนะครับผมที่กำลังจะอยากจะมีลูกแล้วก็พอเรารู้ว่าเรากำลังจะมีลูกเนี่ยเราก็อยากจะตามอะไรครับมันเลยสะท้อนให้เห็นถึงแบบในฐานะของกลุ่มคนที่ไฟกับชีวิตสู้กับชีวิตเอาชนะฝ่าฟันทุกอุปสรรคในกระแสโลกปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมยากไหมฮะต่างจากเรื่องอื่นไหมฮะสลัด character ไปเลย
อืมโอ้จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยโอเคผมอาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่ใน stage นั้นแบบเต็มๆแต่ว่าเราก็จะเห็นจากคนใกล้เคียงของเราได้รอบตัวเลยครับคนที่เขาพยายามตื่นเช้ามาทำงานทำทุกอย่างให้ดีที่ให้ดีที่สุดพยายามมองหาช่องทางที่จะมุ่งไปเพื่อให้ครอบครัวเขาแบบว่าเติบโตที่สุดแข็งแรงที่สุดอยู่อย่างปลอดภัยและสบายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นได้แบบรอบตัวมากมันเลยมันเลย relate ง่ายเพราะว่ามันเราเห็นได้ใกล้ใกล้ตัวเราอะไรเงี้ย
อืมอ่ะให้เต๋อฝากเนาะ
ใช่
ครับ
วันที่ยี่สิบ
เชิญชวนเลยค่ะพี่เต๋อยี่สิบเก้ามกราคม
เท่าไหร่นะยี่สิบเก้ามกราใช่ไหมคะ
อะไรโอเคโอ
ฝากฝาก
เอาเลยค่ะขายของ
เคโอเคโอเคโอเค
ฝาก
ช่วง
โอเคครับ
ขายของขาย
ขายแล้วค่ะพี่เต๋อ
โอเคครับสามสองหนึ่งครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาด้วยนะครับก็เดี๋ยวฉายทุกโรงภาพยนตร์วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมครับก็สำหรับผมเป็น
ของ
หนังเรื่องนี้เป็นคำถาม ตัวใหญ่แล้วกันที่อยากจะส่งให้คนดูได้ลองช่วยกันตอบแล้วกันครับแล้วเราคิดว่า อย่างน้อย ไปดูอ่ะจะได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบก็ตามอย่างน้อยเราคิดว่า มันเป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนได้มี เวลาได้ทบทวนชีวิตตัวเองที่ผ่านมาแล้วเผื่อจะคิดอะไรออกบ้างสำหรับในปีถัดๆไปครับประมาณนั้นครับ
เออ
ขอบคุณ
เอางี้อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายขอประเด็นเรื่องรางวัลนิดนึงละกันพี่เต๋
เออเออ
อืม
อ
ไปแบบเทศกาล
ที่ไปคว้ารางวัลมาเป็นไงคะ
โอเค
ต่าง
คือเหมือนแบบ
ได้รับเลือกให้ฉายใน
กระแสต่างประเทศดีมากอะไร
อ่า
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ๆไปช่วงไหนเหรอคะก่อนเข้าฉายใน
โอเค
อืม
ไทยเนี่ย
จริงๆผมเริ่มไปเทศกาลครั้งแรกเดือนกัน ใช่เอาใหม่ จริงๆผมเริ่มไปเทศกาลครั้งแรก
กันยา เวนิส
ที่เวนิสเดือนกันยา
ค่ะ
ซึ่งมันคือเกือบหกสี่ห้าเดือนที่แล้ว
เออหลายเดือนแล้วครับ
ใช่
ไปทัวร์มาเยอะมากเลย
ไปทัวร์มาเยอะมากก็คือสี่ห้าเดือนก่อนมาที่เนี้ยก็คือไปทัวร์มายี่สิบเทศกาล ใช่ก็มีทั้งไปฉายโชว์เฉยๆแล้วก็มีทั้งที่เป็นประกวดด้วยอะไรเงี้ยครับ
ประกวดมาแล้วชนะด้วยเห็นว่าได้รางวัลมาด้วย
ใช่ก็จริงๆคือล่าสุดที่สิงคโปร์เมื่อสักเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ก็คือชนะ
รางวัลอะไรคะ
รางวัล มันชื่อรางวัล เน็ตแพ็ค เป็นเหมือนรางวัลมันจะเป็นรางวัลพิเศษเกี่ยวกับ ว่าด้วยชีวิตของคนทำงานเลยแล้วเป็นแบบ
สิ่งแวดล้อมใช่ไหม
สิ่งแวดล้อมแล้วก็
สังคมและสิ่งแวดล้อม
สังคมและสิ่งแวดล้อมเออประมาณนั้น
ทีมเบื้องหลังว่าเป็นภาพยนตร์นะที่ได้ที่เวนิสอะ
อะไรนะครับ
เป็นทีมเบื้องหลังว่าเป็นเป็นตัวภาพยนตร์
ตัวภาพยนตร์
เป็นตัว
ที่ได้
เลย
ตัว
ภาพยนตร์
เป็นตัว
ภาพยนตร์
เป็นตัวภาพยนตร์
ภาพยนตร์ใช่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 
feedback พูดถึงเรื่องหนังเรายังไงบ้าง feedback ของต่างประเทศ
จริงๆแต่ละประเทศจะต่างกันมากๆเช่นสมมุติว่าเราไปฉายที่เวนิสที่ยุโรปเนี้ยเขาก็จะสนใจเรื่องโครงสร้างสังคมที่มันอยู่ในหนังเราซึ่งสำหรับผมดีมากเลยนะฮะหมายถึงว่าเวลาเราดูหนังบางทีเหมือนกับว่ามากกว่าเรื่องแบบ story หรือตัวละครบางที มันพูดถึงบริบทที่อยู่ในหนังนะ
ค่ะ
เออทำไมเมืองไทยเป็นแบบนี้เอเชียเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยู่ยุโรปไง
เออ วัฒนธรรมมันจะอีกแบบ
ใช่
เออ
ส่วนเวลาย้ายกลับมาฝั่งเอเชียสมมติไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นเงี้ย เขาจะอินกับหนังเพราะว่าจริงๆสภาพสังคมเอเชียบางทีเราก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อืม
มันมีความอึดอัดมันมีความ
กดดันเนาะอืม
กดดัน
แข่งขัน
โดยที่รู้ตัวบ้างและไม่รู้ตัวบ้างการแข่งขันหรืออะไรแบบนี้เออเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีที่เวลาหนังมันไปฉายที่ต่างๆมันได้เห็นแง่มุมอื่นๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ คนไทยคนดูชาวไทยอาจจะรู้สึกอยากดูหนังเรื่องนี้มากขึ้นหรือว่ารู้ว่าหนังเรื่องนี้มันมีประเด็นอะไรมากมายซึ่งจริงๆแล้วส่วนตัวเวลาทำเรารู้สึกว่าคนที่จะเข้าใจหนังเรื่องนี้ก็คือคนไทยแหละเพียงแต่ว่าเรามาฉายช้ากว่าเพื่อนนิดนึง
อืม อ่า เออแสดงว่ามันตีตลาดภายนอกมาหมดแล้วพี่เต๋อแสดงว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้มีรางวัลการันตีมีเทศกาลต่างๆเปิดโอกาสให้ไปฉาย
ใช่ ครับ ครับ
เรามองเรื่องการตลาดยังไงบ้างคะที่มันจะ
อืม
เออไปเปิดที่ไหน
สามารถขายส่งออกไปข้างนอก
ไปต่อ
อ๋อ
ได้ขนาดไหนแล้ว
อืม ไปต่ออีก
คือ
ถ้าไหนที่ซื้อไปแล้วอะ
อืมคือคือจริงๆเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฉายโชว์ตามเทศกาลครับแต่หลังจากนี้มันจะเริ่มเป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม
theatrical release หมายถึงว่าฉายตามโรงทั่วๆไปของประเทศต่างๆอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คือเราเพิ่งเริ่มที่ไทยเป็นที่แรก
ที่แรกก่อนอืม
ใช่แล้วหลังจากนี้ก็จะเริ่มกระจายแล้วครับก็นี้ก็ต้องรอ
มีติดต่อมาบ้างยังคะพี่เต๋อ
กี่ประเทศ
ตอนนี้จะเป็นแบบใกล้ๆก่อนนะเช่นสมมติสิงคโปร์อินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยครับมีไต้หวันญี่ปุ่นเริ่มติดต่อมาอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆกระจาย
แสดง แสดงว่ามีโอกาสที่จะไปหลายประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะ
มากกว่าที่
ใช่เพราะปกติเวลาหนังเดินทางมันจะเหมือนเราจะเดินทางหนึ่งปีเต็ม
อืม
แต่นี่ผ่านไปห้าเดือนเอง
เออ
จริงๆครึ่งทางยี่สิบเทศกาลถือว่าเยอะมากๆแล้วแต่หลังจากนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆเพราะว่าอย่างเดือนนี้ เดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายช่วงวีคที่หนังฉายในไทยก็จะไปมีไปฝรั่งเศส ใช่ก็ยังคงเดินทางอยู่เหมือนกัน
มันหายเหนื่อยชื่นใจยังไงบ้างพี่เต๋อเพราะด้วยความที่โอ้โหภาพยนตร์ไทยเนาะไปสู่เวทีแบบระดับโลก
สร้างชื่ออีกแล้วสร้างชื่ออีกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ หมายถึงไหม
มันชื่นใจหายเหนื่อยยังไงบ้างในฐานะคนทำหนัง
อ๋ออ๋ออ๋อ ชื่นใจชื่น
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ใจอยู่แล้วชื่น
า
เออ
ใจอยู่แล้วเพราะว่าสมมติว่าเวนิสอะไรพวกนี้มัน
ค่ะ
มันยากมากเลยครับเหมือนเตะบอลโลกนิดนึงอะครับมันเหมือนกับว่าเวลาเราส่งไปบางที
อืม
เราไม่รู้มันไม่รู้หลักเกณฑ์คืออะไรพี่
ค่ะ
อืมอืมอืม
มันเป็นงานเหมือนเป็นงานศิลปะเป็นงานสร้างสรรค์บางทีเราไม่ได้รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้อะไรเงี้ยเราก็แค่ทำแบบที่เราอยากทำ แล้วพอเรา ได้รับเลือก ก็ดีใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันเราไม่เราไม่ได้รู้หลักเกณฑ์มันหรอกแต่เอาเป็นว่าสมมุติถ้าเขาเลือกเราคิดว่ามันก็คงโอเคแหละ
อืม
เออแล้วก็ในทางหนึ่งผมรู้สึกว่า ในในในแง่ของภาพยนตร์ไทยอ่ะอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอะไรแบบนี้มันก็มันก็ดีนะครับที่เราไปมากกว่าตลาดในประเทศเรา
ค่ะ
มันคือหาพื้นที่ใหม่ๆแล้วก็ ในทางหนึ่งคือมันก็จะได้เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นบันไดเราก็เป็นบันไดขั้นหนึ่ง
อืม
เราก็หวังว่าคน ที่ทำหนังต่อจากเราไปเรื่อยๆก็จะเนี่ย step up ขึ้นไปต่อจากเราได้ประมาณนี้ครับ
อืมถามถึงความคาดหวังค่ะหนังเต๋อหลายๆเรื่องทั้งเขียนบททั้งกำกับได้ทั้งทำเงินเนาะแล้วก็หนังก็ปังด้วยดังอะไรเงี้ยเรื่องนี้เราคาดหวังยังไงบ้าง
อืม ครับ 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 จริงจริงๆ หนังที่ผมทำทุกเรื่องอ่ะความคาดหวังคืออยากให้คนดูดูแล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากกว่าจริงๆทุกเรื่องเลยหมายถึงว่าแต่ว่าแต่ละเรื่องอ่ะมันก็จะเนื้อเรื่องมันแตกต่างกันนะอารมณ์ของหนังก็จะแตกต่างกันบางบางเรื่องตลกหน่อยบางเรื่องช้าหน่อยบางเรื่องเศร้าหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างกันไปบางทีคนจะงงว่าตกลงหนังเรามันมันเป็นประเภทไหนกันแน่แต่ว่าสำหรับผมอะ ทำหนังมาสิบปีมีเก้าเรื่องเนี่ย ผมรู้สึกว่าทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบไหนมันก็เป็นหนังเราทุกเรื่องเพราะว่ามันเป็นหนังที่มีคำถาม ถามคนดูเสมอ คือหนังของเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดูง่ายหรือไม่ได้แบบ นั่งสบายใจได้เพราะว่าเราจะมีคำถามโยนให้คนดูตลอดแต่ผมแค่รู้สึกว่า มันอย่างที่ผมบอกครับมันสำคัญนะกับการที่เราชีวิตเรามีคำถามใหม่ๆให้ตอบแล้วบางครั้งอ่ะ มันช่วยให้เราเติบโตขึ้นแล้วเราก็จะตอบคำถามในชีวิตเราได้จริงๆนั่นแหละในหลายๆครั้ง
ทุกครั้งที่หนังไทยอะค่ะไปได้รางวัลต่างประเทศอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นการเปิดประตูให้หนังไทยไหม
ครับ
ในทุกๆครั้งเลยให้แบบ
อืม
worldwide ให้โลกรู้จักเรา
ใช่ ใช่จริงๆมันเป็นการเปิดประตูมากๆเลยครับในการไปฉายแต่ละครั้งเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือโอเคหนังเราไปเนอะ มันก็พวกเราได้ไปแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าคือการที่มีคนเหมือน มีหนังไทยมาที่เวนิสอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยคนที่นั่นก็จะคุ้นเคยมากขึ้นแล้วก็สมมุติมีน้องๆหรือใครก็ตามในอนาคตส่งไปอีกก็ ที่นั่นก็จะมีความคุ้นเคยกับหนังหนังของประเทศเรามากขึ้นแล้วก็อาจจะรับไปฉายได้ โอกาสมันเยอะขึ้นนะครับประมาณนั้น
โอเค ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ะ insert เดี๋ยว
เสิร์ชหน่อยนะคะ
ทุกท่านขยับขึ้นหนึ่ง step นะคะ insert
ครับ
อ่า ขออนุญาตกล้องนาย entertain กล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
คิวต่อไปค่ะ
ขออนุญาตแป๊บนะหนึ่งสอง insert นะคะหนึ่งสองโอเคจ้า